สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันหยุดพิเศษนะคะ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ค่ะ อยู่กันกับคุณอาทิตย์ระดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ช่วงนี้นะคะหลายๆคนจับตานะคะภายในบ้านเราเนี่ยก็หวังว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มฟื้นนะคะหลังจากที่เริ่มคึกคักกันมาในช่วงต้นเดือนเมษายนแต่ในขณะเดียวกันเรื่องของรัสเซียกับยูเครนก็ต้องจับตานะคะเพราะว่าหลายๆฝ่ายนั้นกำลังมองว่าหลังการเปลี่ยนแปลงหลังสงครามนะคะระหว่างรัสเซียกับยูเครนไปมันจะเกิดบริบทใหม่ๆทางด้านของโลกการเงินหรือไม่เดี๋ยววันนี้เราจะนำมาพูดคุยกันด้วยค่ะ
อะแต่กว่าที่เราจะก้าวเข้าผ่านไปในสู่ของบริบททางการเงินใหม่ๆนะคะ
อืม
อาจจะต้องวิเคราะห์ในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกันก่อนค่ะ สงครามรัสเซียยูเครนมีผลต่อในเรื่องของราคาพลังงาน ราคาน้ำมัน ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกระจายไปยังในเรื่องของสกุลเงินต่างๆแล้ว โดยเฉพาะสกุลเงินของรูเบิลกันด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งต่อจากนี้ไปเนี่ยนะคะ
อืม
สิ่งที่เราต้องจับตานะคะ นอกเหนือจากสินค้า commodity ที่อาจจะมีผลนะคะ อิทธิพลผูกพ่วงจากกรณีดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ หรือว่าอาหารเกษตรด้วยนะคะ
ค่ะ
เราไปดูกันบ้างนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าระเบียบการเงินในโลกใหม่หลายๆคนจับตา หลังสงครามรัสเซียยูเครนนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร สิ่งที่เห็นได้ชัดณ ปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการบังคับให้ผู้ที่ซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียนั้นจะต้องจ่ายเป็นค่าเงินรูเบิลละค่ะ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยนะคะ รัสเซียได้มีการออกกฎหมายนะคะที่ระบุว่าผู้ที่เป็นลูกค้าจะซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซีย จะต้องจ่ายเป็นเงินรูเบิลเท่านั้นมีผลตั้งแต่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นมานะคะ ในกรณีดังกล่าวค่ะ ก็ถือว่าช่วงเวลานี้ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับหลายๆประเทศที่กำลังจะครบกำหนดการจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติเป็นสกุลเงินรูเบิลนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วประเทศในโซนยุโรปจะครบกำหนดในกลางเดือนนี้แหละค่ะ ก็คือช่วงสงกรานต์ของบ้านเรา ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ลงนามกฤษฎีกาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ระบุว่าประเทศที่ซื้อก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียต้องชำระเงินเป็นสกุลรูเบิลเท่านั้น และสัญญาซื้อก๊าซจะถูกระงับนะคะ ถ้าหากผู้ซื้อไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขดังกล่าว บังคับให้บรรดาผู้ซื้อในรายชื่อประเทศไม่เป็นมิตรต้องเปิดบัญชีสกุลเงินรูเบิลและสกุลเงินตราต่างประเทศกับธนาคารก๊าซพร้อม สำหรับการจ่ายค่าอุปทานก๊าซธรรมชาติ ซึ่งผู้ซื้อจะโอนเงินที่จะชำระไปยังบัญชีของก๊าซพร้อมแบงก์ในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศ จากนั้นนะคะ ธนาคารแห่งนี้จะแปลงเป็นค่าเงินรูเบิลและโอนไปยังบัญชีสกุลเงินรูเบิลของผู้ซื้อ เพื่อจ่ายค่าก๊าซของรัสเซียต่อไปค่ะโดยทางด้านของการจับตาในครั้งนี้นะคะ นายดมิทรี เพรสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลินระบุบอกว่าทำให้มีการคาดหมายว่าบริษัทพลังงานรายใหญ่ของสหราชอาณาจักรหรือว่าเชลล์จะไม่สามารถซื้อก๊าซธรรมชาติของรัสเซียได้ สืบเนื่องจากมาตรการคว่ำบาตรต่อต้านรัสเซียของลอนดอนก่อนหน้านี้ ได้อ้างถึงข้อเท็จจริงที่ระบุว่าสหราชอาณาจักรนั้นเป็นเพียงประเทศเดียวที่กำหนดมาตรการคว่ำบาตรต่อก๊าซพร้อมแบงก์ของรัสเซีย ซึ่งเป็นสถาบันการเงินแห่งเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เปิดช่องทางการรับเช่าก๊าซธรรมชาติของมอสโกในรูปแบบของค่าเงินรูเบิลนะคะ ดังนั้นเป็นที่น่าจับตาแล้วค่ะว่าจะเป็นประเทศนี้แหละหรือว่าสหราชอาณาจักรเนี่ยแหละนะคะ ไม่สามารถจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติในสกุลเงินรูเบิลได้ค่ะ
พอมีประเด็นแบบนี้ออกมาทางทางด้านรัสเซียบอกว่าใครที่จะซื้อก๊าซเนี่ยอาจจะต้องใช้สกุลเงินรูเบิลแน่นอน มีทั้งประเทศที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ประเทศที่ไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะไปหาก๊าซแหล่งอื่นที่จะเข้ามาทดแทนในส่วนของรัสเซียที่อาจจะหายไปนะคะ แต่ว่าบางประเทศก็บอกว่าในเรื่องนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างล่าสุดทางด้านของสโลวาเกียเองก็บอกว่ายินยอมแหละที่จะจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติที่มีการนำเข้าจากรัสเซียเป็นสกุลเงินรูเบิลกันด้วยค่ะ โดยทางด้านของนายริชาร์ดซูริกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของสโลวาเกีย มีการแถลงเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านพลังงานค่ะ ยังคงต้องนำเข้าจากต่างประเทศเป็นหลัก หากต้องชำระโดยตรงเป็นเงินรูเบิลนะคะ โดยสโลวาเกียต้องทำเช่นนั้นค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นการไหลเวียนของก๊าซนะคะ อาจจะต้องหยุดไป ซึ่งเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น โดยปัจจุบันนะคะ สโลวาเกียนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียเป็นสัดส่วนมากถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สโลวาเกียมีเวลาประมาณ หก สัปดาห์นะคะ ในการแก้ไขปัญหาก่อนการชำระค่าก๊าซงวดต่อไป ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ แต่ว่าสโลวาเกียนะคะ จะไปต่อไม่ได้หากไม่มีการส่งมอบก๊าซ ขณะที่กระทรวงพลังงานของลิทัวเนียมีการออกแถลงการณ์เช่นเดียวกันค่ะ นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ลิทัวเนียจะยุติความสัมพันธ์ด้านพลังงาน ด้วยการไม่ใช้ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียอีก โดยจะเปลี่ยนไปใช้ก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี ซึ่งนำเข้าจากประเทศอื่นๆ แต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าตอนนี้จะเป็นประเทศไหนหรือว่าจะมีการนำเข้าเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามค่ะ สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู นะคะ เขาได้มีการบรรลุข้อตกลงนำเข้า แอล เอ็น จี จากสหรัฐ อย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรภายในสิ้นปีนี้แล้วค่ะ
จากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ บีบบังคับให้นานาประเทศนั้นจำเป็นต้องมีการสำรองเงินนะคะ ในสกุลเงินรูเบิลมากยิ่งขึ้น เพื่อทำการค้าการขายในสิ่งที่จำเป็นที่สุดของแต่ละประเทศก็คือเรื่องของพลังงานนะคะ
ค่ะ
และแน่นอนค่ะว่ามันเป็นตัวบั่นทอนอิทธิพลของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่เป็นสกุลเงินหลักของโลกนะคะณ ปัจจุบันนี้ค่ะมีการประเมินสถานการณ์ว่าในอนาคตข้างหน้าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสกุลอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหยวนดิจิทัลนั้นอาจจะมาแทนที่ได้ มุมมองนี้ก็เปิดเผยออกมาจากอดีตเจ้าหน้าที่ของแบงก์ชาติญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ มาดูมุมมองที่น่าสนใจนี้กันค่ะ โดยทางด้านของนายฮิโรมิยามาโอเกะอดีตหัวหน้าแผนระบบการชำระเงินและการชำระหนี้ของธนาคารแห่งชาติญี่ปุ่น หรือว่า บี โอ เจ นะคะ ระบุบอกว่าไอ้มาตรการคว่ำบาตรจากนานาชาติที่ใช้ต่อรัสเซียนั้น จะยิ่งเป็นตัวเร่งให้ธนาคารกลางของหลายประเทศต้องใช้เงินสกุลดิจิทัลของตัวเอง นั่นก็คือ ซี บี ดี ซี หรือว่า Central Bank Digital Currency นะคะ เป็นเครื่องมือในการหลีกเลี่ยงผลกระทบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอิทธิพลของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐจะถูกลดทอนลงไปอย่างรวดเร็วค่ะ และก็ทำให้นานาประเทศกำลังคิดค้นสกุลเงินของตนเอง หนึ่งในนั้นก็คือหยวนดิจิทัลนะคะ บทลงโทษที่รุนแรงในการตัดธนาคารรัสเซียออกจากระบบการชำระเงินระหว่างประเทศหรือว่า สวิฟต์ นั้น ถือเป็นอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด คือการแช่แข็งเงินทุนสำรองต่างประเทศของรัสเซีย ทำให้บรรดาชาติพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐเนี่ยนะคะ จงใจบีบให้รัสเซียนั้นผิดนัดชำระหนี้ด้วยวิธีการนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการลงโทษที่รุนแรงแล้ว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ อดีตเจ้าหน้าที่แบงก์ชาติญี่ปุ่นระบุนะบอกว่าแม้มันมีความจำเป็น แต่กรณีของการลงโทษอย่างรุนแรงนั้นก็ไม่ควรใช้มากจนเกินไปนะคะ เป็นสิ่งที่น่าจับตาค่ะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้นะคะ สกุลเงินสำรองระหว่างประเทศที่ใช้ในการคำนวณสกุลเงิน เอส ดี อาร์ หรือว่าตะกร้าเงินโลก ที่ใช้เป็นตัวอ้างอิงนะคะ ทางบัญชีของกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นั้น จะประกอบไปด้วยค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ ค่าเงินยูโร ค่าเงินปอนด์ แล้วก็ค่าเงินเยนนะคะดังนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้หลังจากสถานการณ์สงครามรัสเซียและยูเครนสิ้นสุดลงค่ะ
ต้องบอกว่าจีนเริ่มมีอิทธิพลมีบทบาทมากขึ้นแล้วทำให้เว้นแค่แม้แต่ในเรื่องของค่าเงินกันด้วยนะคะตอนนี้เองเขาก็เร่งมีการที่จะพัฒนาในเรื่องของสกุลเงินหยวนดิจิทัลกันด้วยค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้เขามีการทดลองกันในที่เซินเจิ้นกันด้วยนะคะ ก็ได้รับผลตอบรับค่ะ และในขณะนี้เองก็จะเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการทดสอบหยวนดิจิทัลต่อไป เพื่อที่จะดูว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในเรื่องของสกุลเงินหยวนดิจิทัลนั้น จะตอบรับในเรื่องของเศรษฐกิจหรือรวมไปถึงในเรื่องของการค้าการลงทุนด้วยหรือเปล่าค่ะ โดยทางด้านของธนาคารประชาชนจีนนะคะ หรือว่าธนาคารกลางจีน ประกาศเตรียมขยายโครงการนำร่องหยวนดิจิทัลค่ะ เพิ่มเติมอีกหลายเมืองในประเทศ หลังจากดำเนินการได้อย่างประสบความสำเร็จในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยธนาคารกลางจีนนะคะ มีการระบุค่ะ บอกว่าหยวนดิจิทัลจะมีให้บริการในเทศบาลเทียนจิน และเทศบาลนครฉงชิ่ง เมืองกวางโจวในมณฑลกวางตงหรือว่ากวางตุ้งนะคะ ทางตอนใต้ เมืองฝูโจวและเมืองเซี่ยนเหมินในมณฑลฟูเจียน และอีก หก เมืองค่ะ ในมณฑลเจ้อเจียงทางตอนออกของประเทศ ซึ่งมณฑลเจ้อเจียงนะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่จะจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย โดยจีนนะคะ ทดสอบการใช้หยวนดิจิทัลในพื้นที่กว่า สิบ แห่งในนครเซินเจิ้น เทศบาลนครเซี่ยงไฮ้ และล่าสุดนะคะ ที่กรุงปักกิ่งและเมืองจ้าเจี้ยโขถูกรวมเข้าไปในโครงการดังกล่าวด้วย หลังมีการทดสอบการใช้งานในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกค่ะ หลังจากมีการทดสอบการใช้งานในการแข่งขันกีฬาปักกิ่ง โอลิมปิก และพาราลิมปิกฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสอง โดยที่ประชุมของธนาคารกลางจีนนะคะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา มีการระบุด้วยนะคะ ว่ารูปแบบการใช้งานจำนวนหนึ่ง ได้เข้ามามีบทบาทในการค้าส่งและค้าปลีก การจัดเลี้ยง การท่องเที่ยว รวมไปถึงการชำระค่าธรรมเนียมการจัดการ ซึ่งถือว่าครอบคลุมทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ และสามารถทำซ้ำรวมไปถึงในเรื่องของการส่งเสริมได้ด้วยค่ะ โดยยอดธุรกรรมหยวนดิจิทัลในจีนนะคะ อยู่ที่เกือบ แปดจุดเจ็ดห้าเจ็ด หมื่นล้านหยวน หรือว่าประมาณ สี่จุดหกหนึ่ง แสนล้านบาท เมื่อนับถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะที่หลายๆฝ่ายนั้นกำลังจับตามองนะคะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของอุปทานโลกที่ชะงักงันจากภาวะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติหรือว่าจะลุกลามไปสู่สินค้าเกษตรนะคะแล้วณปัจจุบันนี้ก็ต้องรอดูด้วยว่าอิทธิพลการเงินระดับโลกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบริบทต่อไปหรือไม่ค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรากลับมาจับตาตลาดหุ้นไทยกันบ้างดีกว่าหลายๆบริษัทนั้นทำในเรื่องของกัญชงกัญชานะคะตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่าทางด้านของ อย.เขาจะมีการอนุมัติให้บริษัทต่างๆสามารถดำเนินธุรกิจนะคะ
ค่ะ
หรือว่าผลิตสารที่นำมาใช้ในเรื่องของกัญชงกัญชาได้แล้วนะคะ แน่นอนเราจะเห็นบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยเขาก็เร่งเครื่องที่จะเดินหน้าในเรื่องนี้กันด้วยนะคะ บางบริษัทมีความคืบหน้าแต่ว่าบริษัทบอกว่าตอนนี้อาจจะอยู่ในเรื่องของขั้นตอนการพิจารณากันด้วยค่ะ ดังนั้นเองภาพรวมเกี่ยวกับธุรกิจกัญชงกัญชาในตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้มีรายงานพิเศษมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
ตลาดกัญชงในอนาคตไม่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกมีการเติบโตอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประเทศไทยมีศักยภาพในการปลูก ศักยภาพในด้านกฎหมาย ศักยภาพในด้านนักวิทยาศาสตร์ที่สามารถจะผลิตผลิตภัณฑ์จากกัญชงเนี่ยเพราะฉะนั้นเทรนด์ของกัญชงก็จะเติบโตขึ้น นอกจากนี้เองเนี่ย เมื่อเทรนด์ของกัญชงเติบโตถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสิ่งที่จะมาต่อไปคือด้วยการเปิดกฎหมายนะครับอนุญาตให้เอกชนเนี่ยเริ่มครอบครองผลิตจำหน่ายกัญชาได้เนี่ยเพราะฉะนั้น step ที่สองของประเทศเลยเนี่ยผลิตภัณฑ์กัญชาจะเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความสนใจจากทั่วโลก
หลังจากกระทรวงสาธารณสุขประกาศปลดล็อกให้สามารถใช้กัญชาและกัญชงในการผลิตอาหารได้ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือ อย.ได้ประกาศปลดล็อกการปลูก นำเข้า และสกัด ก่อนขยายการอนุญาตเชิงพาณิชย์อื่นๆ หนึ่งปีผ่านไป มีบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยกว่า ยี่สิบ บริษัท ประกาศเดินหน้าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกัญชง ทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยจะสกัดแคนนาบินอยด์หรือ ซี บี ดี จากเมล็ดกัญชง และส่วนต่างๆที่ไม่ใช่ยาเสพติด เพื่อดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร เครื่องดื่ม อาหารเสริม เวชภัณฑ์ และเครื่องสำอาง สร้างความเปลี่ยนแปลงต่อธุรกิจและราคาหุ้นอย่างมาก
สิ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่ม เสริมอาหารหรือเครื่องสำอาง มันจะช่วยรีแลกซ์หรือทำให้สบาย ช่วยเรื่องการผ่อนคลาย นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากคือด้านยา กัญชงเองมีสรรพคุณในการรักษา เช่นช่วยเรื่องการนอนหลับ ต้านการอักเสบ ลดความเครียด ลดปวดนะครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์เหล่านี้เองสามารถนำมาประยุกต์ใช้เป็นยาทั้งยาสมุนไพรกับยาแผนปัจจุบันได้ค่อนข้างหลากหลาย และที่สำคัญคือการทดแทนการใช้สารเสพติดและสารเคมีอื่นๆ ที่เราจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศ และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือต่างประเทศเองเนี่ยแหละ สนใจที่จะนำเข้าผลิตภัณฑ์สารสกัด ซี บี ดี จากกัญชง หรือกระทั่ง ที เอช ซี จากกัญชาที่เกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย โดยเขามองในไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงสุดประเทศหนึ่ง จากพืชที่เป็นกัญชาและกัญชงตัวนี้ครับ
ปัจจุบันมี สาม บริษัทที่มีความคืบหน้าชัดเจนในการผลิตสารสกัด ซี บี ดี ประกอบด้วย บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชน หรือ อาร์ บี เอฟ บริษัทโรงงานเภสัชอุตสาหกรรม เจ เอส พี ประเทศไทย จำกัดมหาชน หรือ เจ พี ที่ได้รับใบอนุญาตผลิตสารสกัด ซี บี ดี จาก อย.เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และพร้อมผลิตสารสกัดให้กลุ่มลูกค้าที่ต้องการทันที นอกจากนี้ เจ พี ยังได้เป็นผู้รับจ้างผลิตสารสกัด ซี บี ดี ให้บริษัท Alpha Division จำกัดมหาชน
ก็หลังจากที่ เจ พี เราได้ใบอนุญาตสกัดผลิตภัณฑ์กัญชงแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องตัวเล็กเนี่ยกำลังการผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อเดือนก็เริ่มผลิต โอเปเรต แล้วก็ได้สารสกัดที่จะส่งมอบให้ลูกค้า นะครับ ซึ่งลูกค้าเราก็คือโรงงานผลิตยาอาหารเสริมเครื่องสำอาง นะครับ อาหารและเครื่องดื่ม ก็จะนำตัวอย่างผลิตภัณฑ์พร้อมใบวิเคราะห์ Certificate of Analysis ของเราเนี่ย ไปทำการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อขึ้นทะเบียน อย. หลังจากนั้นเมื่อลูกค้าเราขึ้นทะเบียน อย. ได้ก็จะเริ่มมีการสั่งตัว ซี บี ดี นะครับ หรือตัว Full Spectrum เนี่ยจำนวนมาก ซึ่งจะเป็นแผนขั้นตอนที่สองของ เจ พี เนี่ยที่ได้ร่วมมือกับบริษัท Alpha X เนี่ยนะครับ ทำการติดตั้งเครื่องสกัดกัญชงตัวใหญ่ กำลังการผลิต สามหมื่น กิโลกรัมต่อเดือนนะครับ ซึ่งก็จะพอดีเวลากับที่ลูกค้าต้องการนำสารสกัดไปผลิตเป็น mass production หรือจำนวนการผลิตขนาดใหญ่เพื่อกระจายขายทั่วประเทศครับ ตัว Alpha X ที่มา collaboration กับเราเนี่ยนะครับ ต้นน้ำคือการซื้อดอกกัญชงนะครับ Alpha X จะซื้อมาส่งให้เรา แล้วก็ตัวเครื่องนะครับก็เป็นเครื่องที่ได้รับเงินลงทุนจาก Alpha X เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เจ พี จะทำหน้าที่ก็คือ Operation ในการผลิตตามความเชี่ยวชาญของ เจ พี เลยครับ เพราะเราเป็นโรงงานผลิตยาและอาหารเสริมมาอยู่ในปัจจุบัน หลังจากนั้นสารสกัดที่ได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะนำส่งให้ Alpha X แล้ว Alpha X เนี่ยก็จะไปจัดจำหน่ายขายวัตถุดิบหรือขายสารสกัด นะครับ ส่วน เจ พี เองเนี่ยนอกจากได้รายได้จากการผลิตแล้วเนี่ย เจ พี ก็ยังเอาสารสกัดเนี่ยไปผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปทั้งแบรนด์ของเราเองและ โอ อี เอ็ม ที่เป็นแบรนด์ของลูกค้า รวมถึงข้อที่สามในการร่วมมือในครั้งเนี่ยเรามีเครื่องสกัดแล้วครับ เราเองก็ทำการรับจ้างสกัดนะครับให้กับผู้ปลูกหรือผู้ที่เป็นเจ้าของดอกกัญชงเนี่ยมาจ้างเราสกัดเป็นสารสกัดประเภทต่างๆ โดยคนที่จะจ้างเราสกัดส่วนใหญ่ก็เป็นทั้ง farmer เป็น grower ผู้ปลูกหรือเป็นหมอที่ต้องการสารสกัดนำไปใช้เป็นยาตามสูตรของคุณหมอเองครับ การรับรู้รายได้ตอนนี้ปัจจุบันด้วยเครื่องสกัดขนาดเล็กที่เรามีติดตั้งอยู่ที่โรงงานลำพูนเนี่ยเราก็จะเริ่มรับรู้รายได้ตั้งแต่เดือนมีนาคมก็คือเดือนเดือนมีนาคมเป็นต้นไปคือหลังจากที่เราได้รับ อนุญาตใบสกัดจากทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา step ที่สองเราจะมีการรับรู้รายได้ชุดที่สองก็คือการรับรู้รายได้จากเครื่องสกัดขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเครื่องสกัดที่เรียกว่าใหญ่ขนาดหนึ่งในสามของประเทศนะครับกำลังการผลิต สามหมื่น กิโลกรัมต่อเดือนเนี่ยก็จะเป็นการรับรู้รายได้ step ที่สองที่เราจะได้เข้ามา การรับรู้รายได้อันที่สามก็คือ สารสกัดที่เราได้มาแล้วเนี่ยเราจะนำสารสกัดไปผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูป โดยผ่านการวิจัยพัฒนาและขึ้นทะเบียนอย.ออกเป็นสองรูปแบบ แบบที่หนึ่งก็คือสินค้าภายใต้แบรนด์สุภาพโอสถของบริษัท เจ พี เอง และข้อสองคือการ โอ อี เอ็ม หรือรับจ้างผลิตให้ลูกค้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าที่เตรียมขึ้นทะเบียน วิจัยพัฒนากับทาง เจ พี เนี่ยมากกว่า สามสิบ รายละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสารสกัดที่เราได้ในช่วงเนี้ยเดือนมีนาคมเดือนเมษายนจะต้องผ่านการวิจัยพัฒนา ขึ้นทะเบียนอย.และเมื่อได้รับอนุมัติทะเบียนจึงเริ่มผลิต เพราะฉะนั้นรายได้จากการรับจ้างผลิตเนี่ยก็จะมาช่วงปลายปีครับ หลังจากที่เราได้ทะเบียนอย.แล้ว
ขณะที่มุมมองนักวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสมองว่าทีมกัญชงจะเป็นเพียงกระแสหรือไม่ยังไม่มีใครตอบได้สิ่งที่ทำได้คือต้องติดตามพัฒนาการต่อไปแต่ยังมองบวกต่อผู้ประกอบการไทยเพราะส่วนใหญ่มีธุรกิจเดิมที่สร้างรายได้และกำไรได้สม่ำเสมอพร้อมคงราคาเป้าหมาย เจ พี ที่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บาทแนะนำถือ คาดว่ากำไรจะยกฐานในปีนี้จากการออกสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ ส่วน อาร์ บี เอฟ ซื้อเก็งกำไรราคาเป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด บาท คาดกำไรจะเริ่มฟื้นตัวได้ในช่วงไตรมาส สี่ ด้านบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้า คาดว่าหลังจากนี้จะเริ่มเห็นธุรกิจปลายน้ำอย่างกลุ่มเครื่องดื่ม อาหารเสริม เวชภัณฑ์มากขึ้น และด้วยผลผลิตที่ออกมามากขึ้น ทำให้ราคา ซี บี ดี หรือน้ำมันสกัดลดลง จะเป็นบวกต่อผู้ประกอบการปลายน้ำ ดังนั้นนักลงทุนอาจเพิ่มน้ำหนักลงทุนในหุ้นปลายน้ำที่มีความชัดเจนในแผนธุรกิจอย่างอีชิ ราคาเหมาะสม สิบสี่จุดสี่ศูนย์ บาท โอ เอส พี ราคาเหมาะสม สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ บาท อาร์ เอส ราคาเหมาะสม ยี่สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ แน่นอนหลายๆคนเลือกที่จะออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เพื่อเป็นการพักผ่อนหย่อนใจกันด้วย
ค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนบอกว่าปีนี้อาจจะขออยู่บ้านดีกว่า save save ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
อา
เพราะว่าในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น อาจจะทำให้เราต้องมีการระมัดระวังการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นค่ะโดยล่าสุดทางด้านของศูนย์วิจัยกสิกรไทยมีการออกมาเปิดเผยด้วยนะคะว่าในขณะนี้ในเรื่องของค่าครองชีพที่ปรับเพิ่มสูงขึ้น อาจจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของการใช้จ่ายของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันด้วยค่ะศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะมีการประเมินแนวโน้มการใช้จ่ายช่วงเทศกาลสงกรานต์พบว่าเม็ดเงินจากการใช้จ่ายรวมนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันสี่ร้อย ล้านบาท ลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อเทียบจากปีก่อนโดยค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งก็ลดลงจากปีก่อนเช่นเดียวกัน โดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะ เขามองว่าแม้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า จะบรรเทาลง แต่ว่ายังมีความไม่แน่นอน ส่งผลให้การจับจ่ายของประชาชนน่าจะยังกลับมาไม่คึกคักค่ะ สอดคล้องไปกับผลสำรวจนะคะ ซึ่งมีผู้ตอบแบบสอบถามเกือบครึ่งหนึ่งของกลุ่มตัวอย่าง พบว่าใช้จ่ายลดลง หนึ่งถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายเดิมเมื่อเทียบกับ สาม เดือนก่อนและกลุ่มผู้มีรายได้น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ส่วนใหญ่นะคะมีรายได้ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่าย ทำให้ต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้จ่าย เน้นการลดปริมาณการซื้อสินค้าเท่าที่จำเป็น ลดการเดินทางและทานข้าวนอกบ้าน รวมไปถึงประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ขณะที่คนกรุงเทพมหานครส่วนใหญ่นะคะ ยังมีความกังวลว่าสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะยืดเยื้อออกไป จึงมีแนวโน้มระมัดระวังการใช้จ่ายจนกว่าสถานการณ์จะมีการส่งสัญญาณที่ดีขึ้นค่ะ ซึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อการตัดสินใจใช้จ่ายของคนกรุงเทพในช่วงวันหยุดสงกรานต์ปีนี้มากที่สุด สาม ลำดับแรกก็คือ ในเรื่องของค่าครองชีพนะคะที่เพิ่มสูงขึ้น ทั้งราคาอาหารก๊าซหุงต้มและค่าสาธารณูปโภค ปัจจัยที่สองก็คือในเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น และปัจจัยสุดท้ายที่มีผลต่อการตัดสินใจในการใช้จ่ายนะคะ ก็คือในเรื่องของความกังวลต่อจำนวนผู้ติดเชื้อจากไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าอิทธิพลของเศรษฐกิจนั้นมีผลต่อการใช้จ่ายของประชาชนนะคะหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการเงินในมือเราเช่นเดียวกันนะคะแต่ถ้าหากว่าใครกำลังอยากจะเดินทางในช่วงเวลานี้เราก็มีข่าวดีมาฝากกันสำหรับการประหยัดค่าเดินทางด้วยค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะสงกรานต์นี้มีทางด่วนนะคะที่ให้ขึ้นฟรีห้าเส้นทางด้วยกันนะคะคุณไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะเวลาสักประมาณตีหนึ่งเป็นต้นมานะคะเที่ยงคืนก็คือเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่สิบสองเมษายนนะคะถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเที่ยงคืนของวันที่สิบแปดเมษายนค่ะจะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษดังนี้นะคะทางพิเศษบูรพาวิถีก็คือสายบางนาชลบุรีทางยกระดับด้านทิศใต้สนามบินสุวรรณภูมิเชื่อมทางพิเศษบูรพาวิถีทางเชื่อมต่อทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์กับทางพิเศษบูรพาวิถีทางพิเศษกาญจนาภิเษกนะคะบางพลีสุขสวัสดิ์ทางพิเศษสายเชื่อมระหว่างถนนวงแหวนอุตสาหกรรมกับทางพิเศษกาญจนาภิเษกค่ะสำหรับห้าเส้นทางนี้ฟรีนะคะส่วนทางด้านของทางพิเศษบูรพาวิถีนั้นคาดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวจะมีปริมาณการจราจรรวมเจ็ดวันจำนวน เก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันยี่สิบแปด คันรายได้ที่ไม่ได้เรียกเก็บจำนวนสามสิบแปดล้านบาทส่วนผลประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านบาทขณะที่ทางพิเศษกาญจนาภิเษกบางพลีสุขสวัสดิ์คาดว่าจะมีปริมาณการจราจรรวมเจ็ดวันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบห้า คันรายได้ที่ไม่ได้เรียกเก็บอยู่ที่ห้าสิบแปดล้านบาทและผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยจะอยู่สูงถึงเจ็ดสิบล้านบาทค่ะ
ช่วงนี้นะคะเดินทางขับขี่ต้องปลอดภัยกันด้วยนะคะง่วงไม่ขับกันด้วยและที่สำคัญถึงแม้ว่าทางด่วนจะฟรีแบบนี้หลายๆคนเลือกที่จะออกเดินทางตามต่างจังหวัดแต่อย่างไรก็แล้วแต่ในเรื่องของการดูแลป้องกันจากสถานการณ์ไวรัสโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า ก็ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่เรายังคงต้องทำกันอยู่ด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันนะคะในช่วงเริ่มต้นสงกรานต์นี้นะคะแต่ว่าตลอดช่วงเวลานี้นะคะเรายังมีรายการของเรานะคะเพื่อนำเสนอช่องทางในด้านการลงทุนพร้อมกับข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ